ทำไมเราถึงใช้ไขมันของคนอื่นมาฉีดให้เราไม่ได้คะ
มาดูกันว่าทำไมเราจำเป็นต้องใช้เฉพาะไขมันของตัวเองเท่านั้นค่ะ หนึ่ง เรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็การปฏิเสธ ไขมันคือเนื้อเยื่อที่มีเซลล์มีชีวิต มันมีทั้งสเต็มเซลล์มีเซลล์อื่นๆ แล้วก็ยังมีโปรตีนอยู่บนเซลล์ด้วย ที่บ่งบอกว่าเป็นของใคร ถ้าเรานำไขมันคนอื่นมาฉีดร่างกายจะมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มาทำลาย ผลของการทำลายคืออักเสบบวมเจ็บเนื้อตาย เป็นพังผืดแข็งและไขมันที่รอดก็จะเหลือน้อยมาก ความเสี่ยงของการติดเชื้อและการปนเปื้อน ไขมันคนอื่นไม่ว่าจะผ่านกระบวนการกรองแค่ไหนก็ยังมีความเสี่ยงของไวรัสแบคทีเรียและพยาธิแฝงอยู่ เนื้อเยื่อที่เก็บไว้แม้อยู่ในสภาพเย็นจัดก็อาจจะเสียสภาพได้ หลอดเลือดมันเลี้ยงไม่ได้ ตายทั้งหมดหลังจากฉีดค่ะ ถัดมาทุกคนรู้ไหมมันมีข้อกฎหมายแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยและก็เกาหลีด้วย การใช้เนื้อเยื่อมนุษย์จากผู้อื่นมาใช้ในการเสริมสวยมันผิดกฎหมายค่ะ เว้นแต่ว่าเป็นการปลูกถ่ายในสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตเพื่อใช้ในการรักษาโรคไม่ใช่เพื่อความงาม เช่นการเปลี่ยนถ่ายตับไตหัวใจ เพราะมีความเสี่ยงทางการแพทย์และมีประเด็นด้านจริยธรรม ข้อดีของการใช้ไขมันตัวเองหนึ่งไม่มีการปฏิเสธเพราะร่างกายรู้ว่ามันเป็นไขมันของเรา ถัดมามีโอกาสรอดสูงกว่าค่ะ เพราะว่ามี fat stem cell ที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้สามก็คือลดอาการการติดเชื้อต่างๆจากผู้อื่นค่ะ ก็จะเหลือแค่ขั้นตอนความเสี่ยงของการติดเชื้อจากขั้นตอนการทำแหละ แล้วก็การดูดซึมการฉีดสรุปสั้นๆ ต้องใช้ของตัวเองเท่านั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเลือกค่ะ เข้ากันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปลอดภัยกว่า ไม่มีสิ่งเจือปนจากการฉีดไขมัน แล้วก็ถูกกฎหมาย ไขมันของคนอื่น สรุปก็คือใช้บทนี้จ้ะ